<laughs> เอาแล้ว เกิดศึกละ มีตัง นักเลงแฮง นักเลงพุ่น บ่ได้เฮาสร้างเจ้าของได้พุ่นล่ะ เฮาตัวนอนอยู่พุ่น <laughs> ไปแล้ว โอ้ย พ่อใหญ่อูดกับพ่วงคือกัน นะโมกับพ่วง อันนี้กับพ่วงคือกัน รถพ่วง
อย่าไปอยู่เลย
บ่ได้เอาอันนั้นมาใส่ ฟ้าว คุณนาย
นี่ตัง
สิไปทางไหนนี่ สิไปตลาดน้อยติ
ที่ว่าสิพากันไปทางไหนกันว่า
โอ้ เขาบ่พาไป
ดอกหาลงทงลงทาง
รถพ่วง ยาก ยากก็โม ยากหมา ยากหมา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านเลย เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยากออกกำลังกายคือเก่าละค่ะ เด็กน้อย บ่ บ่ได้ใส่แน่อัน เสื้อกล้ามมาให้ ฟ้าว หมู่มาถ่าเลยฟ้าว ขัดถ่าย ขัดถ่าย ออกก่อนบ่ได้ เดี๋ยวนะโมเครียด เฮ้ย เฮ้ย ฟ้าว ฟ้าว
หมามันล่ะ
<laughs> หมาลากคน เอา เอ้ย มานี่อีก หม่องหนึ่งอีกเด้อเท่านี้ มุนอุ้ยปุ้ยอยู่
หลายหม่องอยู่
ออกก่อนนะโมได้บ่ นะโมบ่ยอมให้ออกก่อน
แน่แน่ ต้นบักมี่เพิ่น เอา ทั้งผุนฝ้าวแห้ง โอ้ยโอ้ย ของขาของแข็งอยู่ เร็ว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  อย่าบ่ทันหมู่ บรรยากาศยามมื้อแลงเด็กน้อยออกย่างหาเลาะ วันนี้เพื่อนๆมาชวนสาวอุ้มนะคะ หมู่บ้านนั้นย่างไปพ่อเขาเอง
ว่านพ่อ
<laughs>
เกี่ยวสิมาอีกบ่เนาะเกี่ยว
เกี่ยวพ่อว่างบ่ พุ่นทั้งหนาก็มีอีก
โมกนี่ก็สิ
ไป3 โมง
อุ้ยคิวเจ้าขึ้นรอเด้อ
<laughs> คิวกง แม่สมอยากอายเลยแล้วนั่นแม่สมอยากได้เลยคิว <laughs> อย่าเฮากัน
อย่าขาหลังนะอย่า
เขาท่าแล้วเนาะผู้ใดถึงเป็นเอง คิวถาวรสักคิวถาวร เออ อยากได้อยากได้ เพชรว่าอยากได้อยู่คิวถาวร หุ่น ทั้งพี่บักย่างหลายเลยท่านนี่ โอ้ย เอออุ้มสิจัดการให้เองอุ้มบอกว่าอุ้มสิจัดการเองไปแล้ว ไปแล้ว เออสิไปหาจัดการให้ เออป้าหยุดหยุดบ่ล่ะหยุดบ่ เออหยุดนะ <laughs> ว่าต้องบอกคอยหยุด สิมาแกเด้แกเด้บอกแต่ว่าบอกหมาบอกยันว่าบอกคอยหยุดอีก ไปพุ่นอันไม่เขากำลังเอาลงเขาไปกินเลย เขากำลังลงไม่อยู่พอดีเขากินเลยลุย เอาว่าบ่ว่ากันสร้างแล้วเพิ่นลงแล้วนั่นเพิ่นสิกินหมดบ่ โอ้ยไม่น้ำสร้างคอยกินบ่เป็นน้ำบ่ ฮึไม่กะหุ่ง อ๋อถือเอาถือเอาอีหล่ะถือเอา ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆยันบ่ทันหมู่ ได้แล้วได้แล้วได้ไหมแล้ว จะเอาไปถิ่มหม่องใดเนาะ
ไปกับพี่อุ้มมานะ
บรรยากาศดีนะคะ วันนี้เด็กๆเดินหาเลาะ ออกกำลังกาย
อยากได้ไหมโอ้ย
โอ้ยมันนี่คือบ่มีแขกมิตรซีรีแท้ แขกกลับบ้านหมดแล้ว เอาอย่าเบียดกันเด้อ ห้ามเบียดกันค่อยๆเข้า
หอมไง หอมไง
ยังล่ะ
อุ้มกระเทิงห่วงห่วงทั้งถังกระเทิงห่วงหมูเอ้า ไม่แม่ค่ะ เลือกได้เลยนะคะชอบเชือกไหนนะคะแม่แม่ ปักหมุดได้เลยนะคะ
จะโบเดน
ปักหมุดได้เลยค่ะปักหมุดได้เลยค่ะปล่อยเลยนะคะสาวปีกับสาวอุ่ม ไปด้วยกัน
<laughs> เขามาคืองามแต่ย่างเลี้ยงแถวกันนั่นเนี่ย ฮะนั่นนั่นนั่นมานักเลงอีก
ห่วงไหมห่วงไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วข้าวเล่นเลยมา
อย่าญาติกันอย่าญาติกันให้เขากินน้ำ
โอ้ยเหยียบไม่ของ
โอ้ย โอ้ยยันไม่เสีย
แม่แม่เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อเบิ่งจ่องแม่ขายแล้วก็มาเบิ่งจ่องแม่สมเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วปีน้ำหยังปีน้ำหยัง ไปแล้ว
มันคือฝ้าวไถหลาไปทางใด
เฮ้ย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 ปะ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  ปะ แง่กันอยู่บ่นี่เอา
บ่ยังถนัด
ทางคือจังกว้างอยู่
มาพี่มาพี่
ออกนาแล้วบ่นี่อุ้มแท่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเรียบร้อยไหม ตัวดีตัวดี
เต็มถนนเลย
สวย
ถนนนี้ เราจอง
ไปจ้ากันได้แล้ว เร็วเร็วเร็วจ้ากันเร็ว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  จ้าโบ ไปอาบลา
ซ้ำอันโค้งหนึ่งอะหลุดเนาะ ไหลลงป่าก็จะเบิ่งดี
เดี๋ยวแม่ไข่คันให้เจ้าผู้เดียวเจ้าเอาไปบ่
เฮ้ยมา
<laughs> เอาบ่ได้แล้ว
ถ้าเป็นน้องเจ้าผู้เดียวนี่เจ้าเอาบัตรไปบ่สันเด้
โอ้ถ้าเป็นของข่อยข่อยก็เอาหมดแล้ว
ไหวก็ไหวก็ต้องไหวแหละ
เออ ข่อยก็จะเอาไปหมดแล้ว
ก็ให้แค่มือเดียวไปเรียกช่วยข่อยนี่
<laughs> นั่นนั่นนั่นถอยไปต
เครื่องมือก็ได้
พ่วงไปเลยขี่ตัวเดียวไปในสองตัวก็ปล่อยน้ำกันนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวมันเสียได้ยากกัน
นิ่ง
กันเนาะ
พอครับ
น่ารักมากเลยนะคะเด็กๆ
เห็นบ่บัดนี้
ฮ่า
แซงเลยบัดเห็นบ่
อุ้มแซงแล้ว
เออ
องครักษ์
อยู่บ่อยู่บ่ เอา
เอ๊ะตำตากัน
นะโมน้อยเป็นจังไดล่ะนะโมน้อย มันคือยางไว้แท้
ไปกินยาหมองเก่าได้โอ้ยเศร้าเมื่อยนี่เถอะ
บ่มีหมดอันค่ะ
เหมือนมันแล้วไปแล้วโอ้ผมพี่เกี่ยวถ่ายอยู่
<laughs> สาวแก้ว สาวแก้วลัดทางแล้ว
มือบ้านผู้ใดห้องที่เกี่ยวตกใจ
ตาย มีตายบ่ ลูกครับเดียวนี้
ไปคนละทิศละทางเลย อันรอบไทยเมโมกันน้ำโม
คือกินดีแท้ บรรยากาศตะเวนตกดินพี่น้อง บรรยากาศ ดีดีเด็กๆนะคะ เดินออกกำลังกาย
บ่เมื่อยติหือ แบตบ่ฮู้หมด
อยู่บางเจ้า
มา
มีประจำเดือนหรอวะ เป็นสาวแล้วมีประจำเดือนแล้วสาวอุ้ม
โอ้ยผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
สาวแก้ว สาวแก้วมา หาเลาะคือกัน
ป้าพ่อเจ้าคือใส่รองเท้ารอแท้ แก้ว แม่นบ่ล่ะพ่อเจ้าพามาเที่ยวแนวใดนี่เนาะแต่งตัวรอปานนี้
มันนัดผู้สาวไว้หรอวะ
แม่ต้อยก็บ่มาซ้ำนะมื้อนี้ใช้เดียว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ